หากพูดถึงการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ หลายๆ คนคงมองเป็นเรื่องไกลตัว และยากต่อการเข้าถึงหรือทำให้สำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ เจ้าของกิจการ พนักงานออฟฟิศ หรืออาชีพอีกมากมายที่ล้วนเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้ แต่มีสิ่งเดียวที่ทุกคนคาดหวังไว้เหมือนกัน นั่นคือความสำเร็จ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครๆก็ทำได้ ทุกคนจึงเริ่มมองหาสิ่งที่น่าเชื่อมั่นและสามารถไว้วางใจได้ เพื่อเป็นบันไดก้าวไปสู่ความสำเร็จที่มองไว้ คนที่สำเร็จจะต้องมาพร้อมประสบการณ์ ความสามารถ ความมุ่งมั่น และความเอาใจใส่ Baillie Gifford คือชื่อที่คุณควรจดจำ กองทุน Baillie Gifford Worldwide Pan European Fund ได้รับเรตติ้ง ห้า ดาวจาก Morningstar ยู เค ประเภท ยุโรป Flex Cap Equity และ Lipper Reader Scorecard Overall Rating ห้า จาก Lipper ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนในปี สองพันสิบสาม ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นที่โดดเด่นและเหนือกว่า ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดัชนีชี้วัดที่ติดลบ ลบ สองจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และได้รับการจัดอันดับอยู่ในกองทุนยุโรป ประเภทยุโรป Flex Cap Equity ในกลุ่มที่มีผลการดำเนินงานดีที่สุด จากประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมการลงทุนมามากกว่า หนึ่งร้อย ปี ด้วยการสั่งสมประสบการณ์ผ่านวัฏจักรการลงทุนที่เปลี่ยนไป และอยู่รอดจนเติบโตมาถึงปัจจุบัน และต่อจากนี้ที่เราจะพูดถึงกันนั่นคือ อนาคต โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างผลตอบแทนในระยะยาวให้แก่นักลงทุนทุกคน ปรัชญาการลงทุนที่ Baillie Gifford เน้นและดำเนินการมาตลอด นั่นคือการลงทุนในบริษัทยุโรปที่มีความสามารถและยังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง มีจุดแข็งเหนือคู่แข่ง และก้าวไปสู่การเป็นผู้ชนะของอุตสาหกรรม Baillie Gifford มุ่งเน้นผลการลงทุนในระยะยาวมากกว่าการลงทุนแบบระยะสั้น เพื่อสร้างโอกาสการทำกำไรจากการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของบริษัทนั้นๆ โดยมีกระบวนการการคัดสรรการลงทุนอย่างเข้มข้น Baillie Gifford จะมองหาบริษัทที่เขาพร้อมที่จะเป็นเจ้าของหากตลาดหุ้นถูกปิดลง ซึ่งบริษัทนั้นๆ จะมีคุณสมบัติที่เรียกว่า เอส เอ จี อี หรือ Sustainability คือมองหาธุรกิจยั่งยืนด้วยความเชื่อที่ว่าบริษัทเหล่านี้จะสร้างมูลค่าให้แก่ผู้ถือหุ้น ซึ่งบริษัทจะต้องคำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยเฉพาะผลกระทบของบริษัทต่อสังคมเป็นสำคัญ Alignment เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งทางผลประโยชน์ Baillie Gifford คำนึงถึงความสำคัญของการบริหารจัดการบริษัท โดยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทในพอร์ตที่ลงทุน เป็นบริษัทที่มีผู้ถือหุ้นที่เป็นเจ้าของระยะยาวถือหุ้นอยู่ด้วย Growth เน้นธุรกิจที่จะมีแนวโน้มเกิดการขยายตัวสูงในอนาคตเพื่อเพิ่มมูลค่าจากการลงทุน Edge ให้ความสำคัญในการศึกษาธุรกิจของบริษัทที่น่าลงทุนอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้เข้าใจธุรกิจอย่างถ่องแท้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการคัดเลือกบริษัทที่ดีและสำเร็จ The Outlier of the Future เนื่องด้วยธุรกิจในยุโรปกำลังเปลี่ยนแปลง บี ทู บี Industrials และ Consumer Brands เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ถือว่าเป็น Outlier ของตลาดยุโรปตั้งแต่อดีต และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา กลุ่มเทคโนโลยียุคใหม่มีการเติบโตที่สูงขึ้นมาก โดยมีมูลค่ารวมของอุตสาหกรรมเติบโตถึง สี่จุดเจ็ด เท่า ในช่วง หก ปีที่ผ่านมา อีกทั้งยังเป็นกลุ่มที่นักลงทุนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก สะท้อนจากขนาดเงินทุนที่เติบโตถึง สิบสามจุดสอง เท่าในช่วง หก ปีที่ผ่านมา ตัวอย่างหุ้นที่ไปลงทุน Spotify Music Streaming App ที่มีผู้ใช้มากที่สุดในโลก โดยตลาด Music Streaming ถูกคาดว่า Growth จะเติบโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เป็นอย่างน้อย Kering หนึ่งในผู้นำตลาดสินค้า Luxury Goods ระดับโลก เช่น Balenciaga Gucci Saint Laurent โดยฐานลูกค้าที่มีแบรนด์ Loyalty สูง และประวัติศาสตร์อันยาวนานของแบรนด์ เป็นจุดแข็งของ Kering ยากที่คู่แข่งจะลอกเลียนแบบ Sartorius Stedim Biotech หนึ่งในผู้นำการผลิตอุปกรณ์และเครื่องมือวัดละเอียด ซึ่งมีส่วนร่วมในการสนับสนุนไฟเซอร์ คิดค้นวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ได้รับอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือ เอฟ ดี เอ จากสหรัฐ จากสถานการณ์เศรษฐกิจในยุโรป สะท้อนจากตัวเลขที่ฟื้นตัวได้ดีขึ้น ซึ่งถือเป็นจุดสำคัญของภูมิภาคยุโรปในอนาคต เมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นๆ การลงทุนในบริษัทที่มีการเติบโตสูง จึงเป็นการเลือกลงทุนที่มีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้ในระยะยาว กองทุนเปิด Asset Plus Europe Growth ASP EUG คว้าโอกาสลงทุนในหุ้นยุโรปที่เติบโตสูง ผ่านบริษัทจัดการกองทุนชั้นนำของโลก เป็นกองทุน Feeder Fund ลงทุนในบริษัทยุโรปที่เติบโตสูง สอดรับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจยุโรป คำเตือน ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตมิได้เป็นสิ่งยืนยันผลงานในอนาคต เฉพาะส่วนที่มีการลงทุนในต่างประเทศ ป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบของมูลค่าเงินลงทุนต่างประเทศ ทั้งนี้ในกรณีสภาวะการไม่ปกติ อาจพิจารณาป้องกันความเสี่ยงตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน ซึ่งผู้ลงทุนอาจขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน หรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินทุนเริ่มแรกได้